เราแทบไม่ค่อยได้เห็นลุคธรรมดาธรรมดาของเธอนะคะ มาดามมดค่ะ เธอก็เป็นพิธีกรแล้วก็นักแสดงชื่อดัง ออกงานทุกครั้งจะต้องมีคอนเซปต์ต่างๆ นานา วางคาแรคเตอร์ของตัวเองในฐานะคนบันเทิงไว้ว่าต้องเป็นอะไรที่แตกต่างค่ะ อย่างที่พูดไว้เสมอว่าดูแล้วเนี่ยต้องไม่ใช่มนุษย์จากโลกนี้ โอ้โห ดูในภาพเป็นยังไงคุณผู้ชม คือมาดามมดก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าแต่งเป็นตัวอะไร แต่ว่าออกมาในแบบ futuristic ค่ะ เขาบอกว่าเพื่อให้ดูเป็นมนุษย์ต่างดาว อย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก คือแต่งทุกครั้งเป้าหมายหลักอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มล่ะค่ะ แต่ก็ต้องแลกด้วยระยะเวลาการแต่งหน้าแต่งตัวนานกว่า 5-6 ชั่วโมงนะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้กระทบกับสุขภาพครั้งหนึ่งเคยป่วยต้องหยุดไปยาว แต่ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นมาดามมดบอกไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ได้หนักอย่างที่เป็นข่าวนะคะ ก่อนหน้านี้มีหลายสื่อประโคมข่าวเรื่องมาดามมดป่วย ก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ ลูกค้าเนี่ยไม่กล้าติดต่อเข้ามาจ้างงาน เลยทำให้ช่วงหนึ่งงานไม่มีเข้ามาเลยค่ะ
งั้นมดตาพนักงานใหม่ค่ะ
ก็จริงๆมันก็อาจจะไม่ถึงขั้นแบบป่วยล้มหมอนนอนเสื่อขนาดนั้นนะคะแต่ว่า เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้แต่งแบบบ่อยๆทุกวันเนาะแต่ว่าถ้าช่วงที่มันงานติดๆกันมันก็อาจจะมีบ้างค่ะที่เราต้องใช้ร่างกายหนักขนาดนี้ก็ไม่อยากเรียกใช้คำว่าป่วยเลยก็มันอาจจะมีผลบ้างเช่นแบบความเมื่อยความเหนื่อยล้าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติลองคิดถึงการคนที่ต้องแต่งตัวแบบนี้แล้วแต่งทุกวันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แต่งบ่อยขนาดนั้นก็ไม่มีปัญหาเราก็ save ตัวเองอยู่แล้วค่ะ จริงๆมันแล้วแต่งานมันแล้วแต่ว่าคนจะได้เห็นลุคนั้นหรือเปล่าเพราะว่า เออเราอาจจะแต่งลุคแบบเนี้ยกับงานที่แบบใหญ่ๆต้องอาศัยความปังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่านานๆทีน่าจะได้เห็นแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะสำหรับเรื่องผลงานอื่นๆ คุณผู้ชมทุกช่องทางมาดามมดเขาเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวนะอย่างเช่นใน Instagram ส่วนตัวเคยหยุดโพสต์ไปเกือบ 10 เดือนค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาโพสต์ภาพล่าสุดเป็นพระเอกหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์ซึ่งก็มาดามมดเนี่ยมีผลงานละคร1เรื่องนะคะ ส่วนในช่องทาง YouTube เธอบอกว่าจะกลับมาลุยอีกครั้งในปีหน้า หลังจากที่ติดปัญหาโควิด -19 ทำให้หลายๆ อย่างต้องเลื่อนออกไปค่ะ